ทำงานกับ Eden Color มากี่ปีแล้วนะ
ได้ทองแล้วครับ ตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมานะฮะวันนี้พี่บิ๊กจะอธิบายเป็นคำพูดหรือว่าเขียนเป็น storyboard
พี่ส่งเมลมาก็ได้
หรือหนังสือสักเล่มอ่ะมันไม่จบภายในวันนี้แน่นอน เพราะว่าอะไรรู้ป่ะครับ เพราะว่าวีรกรรมอ่ะมันเกิดขึ้นทุกวัน
พี่บิ๊กเป็นคนหนึ่งที่ผ่านการถูกตำหนิถูกปรับงาน เอาจริงๆว่าถึงขั้นอะคิดว่าจะพักงาน ทำไมแบบ อี พี นี้ทำไมมันดูแบบ
ดูเครียดเหรอฮะเวอร์ชันพี่เครียดเหรอ
หรือว่าเป็นเพราะเราเราเป็นผู้ใหญ่ หรือพี่บิ๊กเก่ง
ผู้ใหญ่คุยกัน
พี่บิ๊กเก่งไหม
ไม่
ไม่เก่งแล้วนะ
ไม่เก่งแล้ว
แต่ตอนแรกเก่งใช่ไหม
ไม่เก่งแล้ว ตอนแรกเก่งอยู่
แค่นี้ค่ะ
สวัสดีครับพี่แตน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครยกมือไหว้ก่อนใครเหมือนจะเราไวกว่าพี่บิ๊กประมาณ
อ่า เป็นน้องถ้าใครเร็วกว่าแสดงว่าคนนั้นเป็นน้อง
อ่าเราก็แต่เราเรียกกันว่าพี่บิ๊กพี่แตน
ใช่
อ่ะแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
พี่บิ๊กนะครับชื่อจริงก็สวิสิทธิ์รักษาสิทธิ์แล้วก็ตำแหน่งทำงานที่นี่ก็เป็น graphic manager นะครับ
พี่บิ๊กทำอะไรบ้างอ่ะใน Eden Colors
ทำในฝ่ายของออกแบบนะฮะสื่อสิ่งพิมพ์
โอ้วันนี้ก็ได้
อ่า
มาโชว์ตัวแล้ว สื่อสิ่งพิมพ์อะไรบ้างพี่พี่เนบอกงานหน่อยเผื่อใครที่เขารู้จัก
อ่า
Eden Color
ทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ฮะแล้วก็เป็นโปรโมชั่นบ้างอะไรเงี้ยประจำเดือน
ก็คือเป็นผลงานของพี่บิ๊ก
ใช่ฮะแล้วก็มีกิมมิคเล็กๆน้อย
ทำงานกับ Eden Color มากี่ปีแล้วนะ
ๆได้ทองแล้วครับ
อ่ะได้ทองงั้นแสดงว่าห้าปีแล้ว
ห้าปีแล้วครับ
เมื่อก่อนพี่บิ๊กเรียนจบอะไรมาทำงานอะไรมาก่อน
พี่บิ๊กเนี่ยเรียนศิลปกรรม
ศิลปกรรม
ใช่ออกแบบนิเทศศิลป์แล้วก็
ที่ไปวาดแบบพวกแบบพ่นกราฟฟิตี้ตาม
drawing no มีบ้าง
กำแพงเรียนอะไรหรอไม่ใช่ใช่ไหมอ่าโอเค
<laughs> มีบ้างมีบ้างมีบ้าง
อ่าต่อเรียนศิลปกรรมต่อ
ฝาผนังที่วัดมากกว่าเป็นลายไทยอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นวัดไม่ได้ไปตามพ่นตามพวกช่างกลที่เขาทำกันนะ
อ่าเป็นวัด ก็มีบ้าง feel ที่แบบไปเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยตามใต้สะพานลอยทำอะไรเงี้ย
เด็กๆรุ่นใหม่ก็ดูเอาไว้นะคะที่พวกเราเห็นนี่ก็คือเนี่ยค่ะพี่บิ๊กอ่ะจบศิลปกรรมแล้วไงต่อ
ใช่ ค่อนข้างดีอย่างหนึ่งคือทำงานตรงสายด้วยฝึกงานที่ที่บริษัทหนังสือพิมพ์นะฮะแล้ว
อ่า จบ ยังยังอยู่ไหมคะหนังสือพิมพ์เล่มนั้นอ่าโอเคอ่า
ยังอยู่ฮะเดี๋ยวนี้เขาก็ออนไลน์นะพี่ขายออนไลน์แล้วก็ขยับขยายตัวเองไปในด้านแบบพวก
อ่าโอเค อ่า
inkjet แล้วก็ขาย exhibition
วันที่ตัดสินใจมาสมัครงาน Eden Color เนี่ยมีอะไรในการที่ทำให้เราแบบฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะย้ายจากที่เก่ามาอยู่ที่เนี่ย
เป็นความโชคดีด้วยฮะก่อนที่จะมาอยู่ Eden Color เนี่ยพี่บิ๊กเคยทำงานโรงพยาบาลมาก่อน
อืม อ่าทำโรงพยาบาล
และทำงานกับคุณหมอแล้วก็รู้สึกว่าแบบอืมเราก็เริ่มอายุเยอะขึ้นรู้สึกว่า
โตขึ้น
โตขึ้น
เราโตขึ้น
แล้วรู้สึกว่า เอ่ออืมเราจะอยู่แค่นี้เหรอ มันก็คือเป็นทำงานแบบเดิมๆซ้ำๆให้รู้สึกว่าเออเริ่มแบบหมดหมดแรงบันดาลใจ
อ่ะหมดไฟ burnout อ่ะ
อืมหมดไฟ ใช่แล้วก็ประจวบเหมาะกับคุณพ่อไม่สบายด้วยก็เลยแบบอืมกลับต่างจังหวัดไปดูแลคุณพ่อพักหนึ่ง
อืม
นะฮะ
อืม
แล้วมีอาจารย์ท่านหนึ่งอะที่เป็นเคารพรักกัน เขาคิดถึงเขาก็โทรหาเออแบบ ยังว่างงานอยู่ไหม
ใครอะบอกชื่อได้ไหม
บอกได้ใช่ไหม
บอกได้สิเป็นเรื่องดีๆที่คุณหมอเขาช่วยเรา
อืม คุณหมอพร้อมฮะ
คุณหมอพร้อมคุณหมอพร้อมพร้อมพร้อมพรงพร้อมพง
ใช่คุณหมอพร้อม ใช่พร้อมพงษ์ตอนนั้นคือเป็น
นะคะตอนนี้ก็เป็นผู้บริหารของ
ใช่ ยิ่งใหญ่มาก
อ่าเครือโรงพยาบาลเครือหนึ่ง
ใช่ฮะ
อ่าเป็นคนที่ reference ให้เราแล้ววันที่เรามาสมัครอ่ะเราเราเช็คอะไรก่อนไหมคะหรือว่าเราพอหมอบอกเราก็เชื่อหมอเราก็มาสมัครเลย
ใช่ เบื้องต้นเราเช็คว่าเป็นบริษัทเกี่ยวกับยาแต่ตอนที่เข้ามาที่บริษัทเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมีแต่ผู้หญิงเราจะอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ยแบบลองดูละกันอะไรเงี้ย
ตอนแรกค่ะจริงๆมาทำถนัดไหม
อ่า
พอสายงานบิวตี้ช่วงแรกอะ
ความบิวตี้เหรอ บิวตี้ไม่ค่อย
ไม่ถนัดเลย
ไม่ไม่ค่อยถนัดเลยใช่พี่แตน
เครียดไหมคะ ช่วงแรก
ตอนแรกเครียดนะเครียดแบบ
เครียดไหม
ไมเกรนแทบจะขึ้นเลยพี่แบบ
แล้วพี่บิ๊กพี่บิ๊กทำไมถึงผ่านมันมาได้ล่ะหลายหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ากว่าจะมา topic วันเนี้ยที่ห้าปีอะ
อืม
พี่บิ๊กเป็นคนหนึ่งที่ผ่านการถูกตำหนิ
อืมฮึ
ถูกปรับงาน ถูกเรียกแล้วเอาจริงๆว่าถึงขั้นอะ แบบคิดว่าจะพักงานคือต้องบอกว่า พีคมาก
อืม
คือเป็นคนที่เก่งนะแต่ว่ามันเหมือนกระเทยแต่งหญิงอะ เข้าใจอารมณ์ไหมเหมือนคนทำ ad แบบแบบพยายามจะสวยอะ
อืมใช่
ซึ่งวันนั้นน่ะเราพยายามปรับดะมากมากซึ่งเชื่อว่าพี่บิ๊กกดดัน ทำไมถึงผ่านมันมาได้พี่
อืมพี่บิ๊กเป็นคน ไม่เก่งนะแต่เป็นคนฝึกฝนตัวเองเรียนรู้และพัฒนาทำไมเราทำไม่ได้อย่างงานทำไมเราทำไม่ได้วะ มันติดขัดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่บิ๊กทำยังไงรับมือมันยังไงคะ
ฝึกงานพวกเนี้ยต้องฝึกพี่งานกราฟิกนะ
อืม
ฝึกฝน เรียนรู้ออกแบบดูเล็บต่างๆเยอะ
จริงๆงานกราฟิกมันก็คืองานที่ต้องใช้แบบ imagination ต้องใช้แบบอารมณ์ศิลปินการเรียนรู้อ่ะพี่บิ๊กไปเอาสิ่งพวกเนี้ยจากการฝึกอย่างเดียวเลยเหรอหรือว่าแบบมีอย่างอื่นด้วย
ๆใช่ การเรียนรู้ อ่า
อืม
คนรอบข้างด้วยมีส่วนพี่เขาจะแบบอืม เขาจะคอยพูดเสมอว่าอ่าเราได้รับโอกาสดีๆแล้วนะทำไมแบบ เราไม่ทำอะไรมันที่แบบดีมากกว่านี้อะไร
อี พี นี้ก็คือจะดูซีเรียสกันตามอายุ
ดราม่า <laughs> ยังมันต้องมี part ดราม่าบ้าง
อ่าต้องมี part ดราม่าแน่นอนว่าเราก็ต้องปรับตัวเองให้ทันกับยุคสมัย
อ่า
แต่ส่วนหนึ่งอ่ะเราก็เชื่อว่าสิ่งบางสิ่งที่ เอ ไอ ทำไม่ได้
อืม
สู้มนุษย์ไม่ได้
อืม
แต่มองว่าจริงๆอ่ะถ้ายังเป็นสิ่งที่รักอยู่อ่ะก็อยากให้คีปเอาไว้พี่บิ๊กเป็นคนยังไงอยากรู้จักพี่บิ๊ก
เป็นคน ง่ายๆสบายๆเข้าถึงง่าย
เครียดไหมเวลาทำงาน
มีบ้างที่มีบ้างคนเราทำงาน
เครียด แล้วรับมือกับความเครียดยังไงคะ
กินอย่างแรกคือหาของอร่อยกินก่อน
เออแล้วมันหายเครียดเหรอพี่
อารมณ์ ไม่บางทีมันจะทำให้เรารู้สึกว่าอารมณ์เราดีขึ้น
อารมณ์ดีขึ้น
ใช่แล้วก็ค่อยคอวยอคิดวิเคราะห์แยก
ฮะ โอ๊ยตกใจ ตายแล้ว
คิดวิเคราะห์แยกแยะ
อ๋อตกใจหมดเลยอันนี้คือด่าหรือว่าอะไร
ไม่ไม่
อ๋อ <laughs> ถ้าถ้าเป็นไปได้อยากให้พี่จานเอา ad แรกที่พี่บิ๊กทำกับ ad ตอนนี้มาเปรียบเทียบดูแล้วจะเห็นเลยว่าพี่บิ๊ก
ต่างกันเยอะอะ
รู้ตัวเองรู้สึกไหม
ใช่
แล้วพี่บิ๊กคิดว่าสิ่งเหล่านั้นนะมันเกิดจากอะไรในการที่ทำ ad แล้วเราพัฒนาแบบนี้ค่ะ
การฝึกฝนและการเรียนรู้
การฝึกฝนของเราการเรียนรู้
แล้วก็ใช่ใฝ่รู้ของเรา
อืม
ถ้าเราทำตัวเป็น แก้วน้ำไม่เต็มอ่ะ นั่นแหละเราจะ เติมอะไรก็ได้
อ่าใช่แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเรื่องวัยวุฒิไม่เกี่ยวเลยพี่บิ๊กเป็นคนหนึ่งที่จริงๆต้องบอกเลยว่าทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วจริงๆทุกครั้งที่มีการคอมเมนต์อะไรไปเนี่ยเราเชื่อว่าวันนั้น
อืม
suffer ไหม
ดีมาก
suffer
อ่า
แต่ก็ปรับ แล้วหลังจากการปรับอะพี่บิ๊กว่ามันดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นนะ
ใช่ไหมแล้วพี่บิ๊กก็ happy
อืม ใช่
โปรเจกต์ไหนพี่บิ๊กภูมิใจที่สุด
ภูมิใจที่สุดก็คือ อ่าโปรเจกต์ที่ขอแผ่นพับผ่านอยผ่านเนี่ย
อันไหนอันไหน อันไหนแผ่นไหน
กุริ
กูริ
กุริชา
ทำไมอ่ะจริงๆพี่บิ๊กมีงานที่มันมันสวยมากๆหลายๆงานนะทำไมงานนี้ถึงภูมิใจที่สุด
จริงๆแล้วมันมันเยอะ
เพราะอะไรอ่ะ
มันเยอะมากแล้วก็
เช่น detail อะไรบ้างเยอะนี่คือเจ้านายหรือว่าอะไร
ไม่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  โดย
ฉันไม่ได้เป็นคนให้อนุญาต
ไม่โดยโดยเนื้องานหรือว่าอะไรเงี้ยมันมันแบบมีความหลากหลายของในแต่ละเนื้องาน
อืม
ที่เราทำเราสนุกกับมัน แล้วก็เรารู้สึกว่างานไหนที่เฮ้ยมันประสบความสำเร็จหรือว่าผ่านไปด้วยดีนะเราจะรู้รู้สึกภูมิใจกับมันมากกว่า
เดี๋ยวหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมแค่ทำแผ่นพับอ่ะแล้วมันถึงต้องภูมิใจเราเราเข้าใจนะเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่แผ่นพับธรรมดาแต่มันเป็นแผ่นพับเครื่องมือแพทย์แบบฉีดซึ่ง ทุกอย่างจะต้องมีตั้งแต่รูปภาพข้อความต้องห้ามแล้วยังเรายังต้องใช้ข้อความ marketing ที่มันสวยงามภาพที่มันน่าดูแล้วก็ข้อมูลอะไรมันต้องลงไปอยู่ในนั้น
อืม
และเราอ่ะจะต้องไป submit ขออนุญาตที่อย.
อย
ก็คือเรียกว่าคอพโฆษณาเครื่องมือแพทย์โดนแก้บ่อยไหมคะ
ใช่ ใช่
เยอะไหมพี่บิ๊ก
ไม่ค่อยบ่อยนะครับช่วงหลังๆเลยแบบ
ไม่ช่วงช่วงไอ้ทำทำแผ่นพับอันนั้นอะโดนแก้เยอะไหม
อ๋อมีบ้างฮะแต่ไม่ถึงกับ เยอะมากคือ
ทำไมถึงอะภูมิใจเหรอพี่
แผ่นพับตัวเนี้ยไม่ได้ อยู่กับเราแต่ส่งต่อให้คุณหมอที่คลินิกหลายๆคลินิกเลย หรือว่าทั่วประเทศเลยก็ว่าได้ซึ่ง อันนั้นอ่ะจะทำให้รู้สึกว่าเออคุณหมอได้แบบไปใช้ตัวนี้จริงแล้วบอกลูกค้าว่า product เราดียังไง
โอ้ย ถ้าวันเนี้ยได้ สิทธิ์
อืม
Miracle ในการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ในชีวิตย้อนกลับไป อยากแก้ไขอะไรคะ
อยากให้คุณพ่อ อืม อยากให้พ่อขากลับมาเหมือนเดิมเหมือนตอนเนี้ยขาแกไม่มีแรงไปผ่าตัดมาแล้วคือต้องใช้ไม้พยุง
ไม่ขอโทษนะคะคุณพ่อพี่บีเป็นเป็นอะไรมาก่อน
อ่า เขาทำงานมาเหนื่อยทั้งชีวิตนะพี่แตนแบบทำงานแบบ เอ่อใช้กำลังเนี่ยแล้วก็แบบ ผลสุดท้ายหมอวิเคราะห์ว่ากระดูกพรุนตรงหัวเข่าเนี่ยแล้วก็ต้องผ่าตัด
อยากให้คุณพ่อ
ถ้าถ้าได้พรข้อนั้นก็อยากให้คุณพ่อกลับมาเดินได้เหมือนเดิมแบบ แข็งแรงเหมือนเดิมวิ่งเหมือนเดิมไปไล่ไปนาไปทำสวนตามที่แกชอบเหมือนเดิม
ก็ขอให้พรนั้นของพี่บิ๊กจงสมหวังนะคะ
สาธุ
เพราะว่าเราเชื่ออย่างหนึ่งว่าโรคภัยไข้เจ็บอะมันเป็นสิ่งที่เรา control ไม่ได้หรอกแต่สิ่งที่เรา control มันได้ก็คือสิ่งที่เราจะปฏิบัติตัวพี่บิ๊กมองตัวเองไว้ยังไงอะคะวันนี้พี่บิ๊กแบบมี
อืม
goal ไหมคะว่าพี่บิ๊กแบบมีความฝันไหมว่าอยากทำอะไร
อยากกลับไปอยู่บ้านอ่ะดูแลพ่อแม่
แล้วคิดไหมคะว่าอยากทำอะไร
มีร้านกาแฟเล็กๆแล้วก็วิวสวยๆก็อาจจะเป็นเปิดคาเฟ่
รายได้สำคัญไหมคะ
ถ้าหมดหนี้หมดสินก็สำ <laughs> ไม่สำคัญเท่าไหร่
อ่าแสดงว่าวันนี้สิ่งที่พี่บิ๊กโฟกัสก็คือว่าอยากทำงานเพื่อที่จะแบบอ่ะโอเคปลด
แบ่งเบาอ่า
แบ่งเบาปลดภาระอะไรของเราแล้วหลังจากนั้นวันหนึ่งก็คือคิดว่าอยากจะแบบอ่ะไป
อืม
slow life มานี้
ใช่
ไม่คิดอยากจะเปิดอะไรที่มันแบบตรงสายที่เราทำหรอเพราะอย่างของแตนเนี่ยแตนเป็น
อ่า
retail ยาถูกไหมแล้วก็มาทำงานบริษัทยา ตัวเองก็ไม่ได้คิดว่าจะไปเปิดร้านกาแฟ
อืมเคยคิดพี่แต่ว่า
อืม
ด้วยงานของกราฟิกมันเยอะมากตอนเนี้ยเหมือนแบบ
อืม
ห้ำหั่นราคากัน
การแข่งขันสูง
ใช่แล้วก็แบบอย่างงาน inkjet เนี่ย เขาแบบหั่นราคากันแบบถูกมากจากเมื่อก่อน
โอเคในเรื่องของการแข่งขัน
ใช่ตารางเมื่อก่อนตารางเมตรละหนึ่งพันใช่ไหมฮะตอนเนี้ยไม่ถึงร้อย
แต่ร้านกาแฟก็เยอะนะพี่บิ๊ก
ใช่ร้านกาแฟก็เยอะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือว่า
เออ
ก็อยากมีธุรกิจของตัวเองแบบ สบายสบายอ่า
slow life
อะไรก็ได้ซึ่งแบบทำให้เราแบบ
อืมเขา
อยู่กับครอบครัวได้
เข้าใจเพราะว่า at the end วันหนึ่งอะเราเรามองว่าความสุขแน่นอนว่าเงินเราต้องมีพอใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแต่เงินมากก็ไม่ใช่ทุกอย่างเงินไม่สามารถซื้อสุขภาพ
อืม อืม ไม่จำเป็นต้องรวยมากอืม
ใช่แล้วก็เงินไม่ได้ ไม่ได้เป็นสิ่งที่บอกว่าเรามีความสุขอะมีอะไรในองค์กรนี้ที่ เอาเป็นว่าไม่อยากทำอะไม่มีสิทธิ์เลือก อ่าพูดเล่น
คำถามไฟบังคับ
ไม่ไม่เล่นที่พี่บิ๊กอยากทำ หรือพี่บิ๊กรู้สึกว่าวันนี้พี่บิ๊กอยู่ในองค์กรเนี้ยมันมีอะไรที่พี่บิ๊กรู้สึกว่าพี่บิ๊กอยากพัฒนาให้องค์กรอยากปรับหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีไหม
มันก็ดีอยู่แล้วพี่บิ๊กสัมผัสตั้งแต่ตอนที่เริ่มต้น ที่ไทยวีระแล้ว
เดี๋ยวพี่บิ๊กเล่าหน่อยว่าพี่บิ๊กอยู่ออฟฟิศยังไงอ่า
ตลอดระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมานะฮะอยู่ไทยวีรวัฒน์จากชั้นเก้าย้ายไปอยู่ชั้นสิบสี่ สิบสี่ก็มี พี่บิ๊กกับน้องจอน้องมีน้องมิ้นสามคนที่ไปอยู่ ก็มี หลายๆเรื่องหลายๆราวที่เกิดขึ้นณที่นั้น จนมาถึงที่นี้มันก็ยังมีเรื่องละ
ที่เราโดนไล่ที่
ใช่ มันก็มีหลายเรื่องหลายราวซึ่งวันนี้พี่บิ๊กจะอธิบายเป็นคำพูดหรือว่าเปลี่ยนเขียนเป็น storyboard
พี่ส่งเมลมาก็ได้
หรือหนังสือสักเล่มอ่ะมันไม่จบภายในวันนี้แน่นอน
เยอะ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะครับเพราะว่าวีรกรรมอ่ะมันเกิดขึ้นทุกวัน
ด้วยความที่อะเจนเจนเราเนี่ยแล้วพี่บิ๊กต้องร่วมงานกับน้องเจ๊ตองของเราซึ่งเจ๊ตองเนี่ยก็คือคนละเจนกันวันที่รับเจ๊ตองมาเนี่ยพี่บิ๊กก็แบบไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเจ๊ตองจะทำงานได้ไหมจะเข้ากับองค์กรได้ไหมพี่บิ๊กมีวิธีการปรับตัวให้เข้ากับเจนใหม่ๆยังไงอะค่ะ
อืม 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 อืมเราเรียกว่าเรียนรู้ซึ่งกันและกันดีกว่า ต่างคนต่างปรับอย่างน้องตองเนี่ยก็ปรับหาพี่บิ๊กพี่บิ๊กก็ปรับหาน้องตอง
เพราะน้องตองนี่คือจบใหม่
ใช่น้องเป็นคนที่ถ้าไม่เข้าใจเราก็ถามถามตรงนั้นเลยนะตอนนั้นเลยพี่เนี่ยอันนี้ทำไงนู่นนี่นั่น อะไรเงี้ยอย่างเราบางทีก็อ่ะน้องตองอันนี้ทำไงเนี่ยอะไรเงี้ยเออ
อ่าก็คือไปเรียนรู้จากเขา
เรียนรู้จากเขาด้วย
เราเราคุยกับพี่บิ๊กเสมอว่าเราเป็นคนเจนเดียวกันแล้วบางทีอ่ะเราก็คุยกันว่าพี่บิ๊กวันนี้เราจะกลายเป็นเครื่องพิมพ์ดีดหรือกล้อง ที่เป็นแบบ มันกำลังจะโดนกลืนหายไปด้วยในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของยุคสมัยเพราะฉะนั้นเนี่ยคน ข้ามเจนอ่ะมันก็ต้องมีในเรื่องของการปรับตัว
อืม
ถูกไหมคะในการปรับตัวก็คือต้องมาเจอกันตรงกลางแล้วตัวเราเองเราก็ต้องทันยุคทันสมัย
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นเป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งวันนี้ก็คือรายการแท่นี่อวย
คือต่างคนต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากกว่า
อ๋อเอาแล้วอย่างนี้มีปัญหาเรื่องระหว่างเจนในเรื่องของความคิดไหมพี่
ไม่มีนะพี่รู้สึกว่า
คือเขาเขาดีหรือว่าเราเด็กเออ
มันแบบ smooth ไปหมดเลยกับน้องนะ
เคยเจอที่ทำงานเก่าๆเคยเจอไหมว่ายีผู้ร่วมงานอะไรเงี้ย
มีบ้างครับพี่เพราะว่า ที่มันเก่าเป็นองค์กรค่อนข้างใหญ่แล้วมี
ยีกันเงี้ยเหรอ
หลายฝ่ายหลาย
แล้วที่นี่มียีใครไหมคะแบบอยากเจออยากนัดต่อยหน้าออฟฟิศเงี้ยมีไหมคะถ้ามีเดี๋ยวบอกได้นะ
แผนก จริงเหรอ
มีไหมอ๋อแสดงว่ามีเหรอ
ไม่มีใช่ที่นี่แบบ
อ๋อ
องค์กรเนี้ยเป็นองค์กรที่ เอ่อค่อยๆเติบโตขึ้นมาแล้วก็เป็นองค์กรที่ไม่ใหญ่มาก
แล้วมีมีเอาจริงมันต้องมีคอนฟ lict อะ
มีบ้างอย่างอย่างแอดมินอะ
มีทะเลาะแล้วทำยังไงอะ คุณใหม่ที่เห็นตรง
แอดมินเซลล์
อ่า
มีทะเลาะกันอะตลอด
อ่าแล้วแล้ว
เรื่องงงเรื่องงานเนี่ยแต่เราก็ปรับ แล้วก็แบบหาทางออกร่วมกันหมายถึงว่า
เอาจริงๆไม่ปลอมนะจริง
จริง ไม่ปลอม
เออ
ก็คือบางทีอ่ะเรื่องเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเราก็แบบพยายามที่จะจูนเข้าหากันหาเพื่อหาทางออกร่วมกัน
แล้วที่เราเคยเจอมาที่เก่าที่เราบอกว่ายี้อ่ะแล้วเราแก้ปัญหายังไงนะตอนนั้นเราแก้ปัญหายังไงเราเจอเพื่อนร่วมงานแล้วเรายี้อ่ะ
เฉย
เฉยแล้วมันทำให้พี่วิกไม่อยากไปทำงานไหมคะ
อืม ไม่ เพราะว่า
เป็นไหม จ้านเป็นไหม
ไม่ครับผมไม่เคยยี้กับใคร
เพราะเขายี้กับมึง
เพราะว่าอะไรรู้เปล่าครับพี่แตนเพราะว่า เราไม่ได้หยิบความยี้ตรงเนี้ยมาใส่เรา
อืมอันนี้หล่อกล้องซูมเข้าไปหล่อมาก
จริง จริง คือยี้ก็ยี้ไปสิฉันไม่ได้หยิบของยี้ของเธอมานี่เธอก็ยี้ของเธอไปคนเดียว
ไม่ก็คือไม่ได้เอามาใส่ใจ
อ่าใช่
มีอะไรอยากจะฝาก ให้กับน้องๆที่ทำงานสาย กราฟิกสายศิลปกรรมหรือว่าอะไรอยากอยากฝากอะไรเขาไหมคะ
อ่าฮะ อ๋อโอเค ได้ฮะ ก็คือองค์กรเนี้ยเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้อย่างที่แท้ทรูอย่าง ผู้บริหารที่เนี่ยเขาให้โอกาส
แค่นี้อวย
ทุกคนแม้กระทั่งน้องๆแม้กระทั่งตัวพี่บิ๊กเองได้รับโอกาสนั้นในการทำงานแล้วก็เรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาพี่ว่าน้องๆทุกคนที่อยู่ในสายงานเนี้ยมีโอกาสเติบโตได้ในสายงานตัวเองน้องๆทุกคนสามารถเติบโตได้ที่องค์กร Eden Color
ขายของเนาะว่าแบบ ใครแซวเหมือนท่องสคริปต์มาเลยอะ
ไม่รู้สคริปต์จะต้องไหมแล้วก็
อันนี้กันนิดนึง
การสื่อสารสำคัญอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย
อ่ะยังไงเอ่ย
กับกับคนที่ในองค์กรหรือแม้กระทั่งตัวเราเองกับหัวหน้าหรือว่าอะไรเงี้ยก็อย่าว่า อยากจะบอกว่าให้พูดกันเยอะๆอ่าใช่ไม่เข้าใจ
อ่ะใช่ เพราะพี่บิ๊กจะเป็นคนหนึ่งที่เจอปัญหาเรื่องการสื่อสารเยอะ
ใช่ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ปากหนักนิดนึงอะไรอย่างที่พี่แทนบอกบางที เราควรที่ว่าอ่าถ้าไม่เข้าใจตรงนี้ก็ถามไปเลยแบบจะได้แบบ
ใช่ไหมแล้วพี่บิ๊กมองว่ามันมันมัน
เข้าใจ มันดีกว่า
มันดีกว่า
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคิดว่าทุกๆความสัมพันธ์แล้วก็ทุกๆเอ่อองค์กรการสื่อสารสำคัญที่สุด
ใช่ ถูกต้องอ่ะ
พี่แตนอยากขยายความของคำว่าสื่อสารการสื่อสารหมายความว่าคนคนนี้ต้องการให้คนคนนี้
อืม
เข้าใจในบริบทนั้นๆหรืองานนั้นๆแหละแต่คราวนี้เข้าใจเนี่ยมันต้องมีการที่จะ
อืม
confirm ด้วยนะว่าสิ่งที่เราอ่ะสื่อสารไปอ่ะ คนคนนั้นน่ะเข้าใจเราจริงๆหรือเปล่า
อืม
มันก็คือสื่อสารออกไปจากตัวเราและก็ต้องมีการ confirm กลับมาถูกไหมคะก็คิดว่าอันเนี้ยมันก็น่าจะเป็นประโยชน์
ถูกอ่ะ ใช่
ทำไมแบบ อี พี นี้ทำไมมันดูแบบ
ดูเครียดเหรอฮะ
ในบอกมาบอก
ดูเครียดป่ะ
บอกว่า
ดูเครียดใช่ป่ะเราดูเครียดเกินไปไหม
ยิ่งยิ่งคุยยิ่งเครียด
ยิ่งจมไหมจมไหมรู้สึกจมไหม
เครียดเหรอ
หรือว่าเป็นเพราะเราเราเป็นผู้ใหญ่หรือพี่บิ๊กเก่ง
เวอร์ชันพี่เครียดเหรอ ผู้ใหญ่คุยกัน
พี่บิ๊กเก่งไหม
ไม่
ไม่เก่งแล้วนะ
ไม่เก่งแล้ว
ไม่เก่งแล้วไม่เก่งแล้ว
แต่ตอนแรกเก่งใช่ไหม
ไม่เก่งแล้ว ตอนแรกเก่งอยู่
โอ้ตอนแรกอยากจะถ่ายวิดีโอไว้เนาะว่าอะไรนะหน้าหน้าอะไรนะ
โดน
หน้าพี่มันไหม
หน้าพี่มันไหมแล้วพี่ต้องอะไร
เก้าอี้สูงไปไหม
อะไรนะคะ
เก้าอี้สูงไปไหม
เก้าอี้สูงไปไหมเกรงใช่ไหม
ไม่พี่ถาม <laughs> เกรงตอนนี้แบบ รีแลกซ์แล้วฮะ
เออก็ก็ พูดแล้วก็พูดอีกเนาะเหมือนพวกคนแก่อะแบบเราอยากให้อันเนี้ยเป็น แง่คิด เล็กๆให้กับคนที่อยู่ในจุดหนึ่งขององค์กรเราก็ไม่รู้ว่าที่อื่นยังไงแต่สำหรับที่ Eden Color อะทุกคนมีความสำคัญสำหรับองค์กรหมด
อืม
พี่บิ๊กเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีความสำคัญกับองค์กรแล้วก็ทำให้องค์กรเจริญเติบโตมาได้ทุกวันนี้มันก็เหมือนการที่เราต่อจิ๊กซอว์ตัวที่ถูกที่ถูกต้อง
อืม
ขอบคุณที่ไว้ใจแล้วก็ร่วมทางกันมาแล้วก็หวังว่าจะเป็นที่ที่ให้พี่บิ๊กอะเก็บตังค์ เนาะเก็บตังค์แล้วก็ไปทำความฝันเปิดร้านกาแฟ
อื มสาธุ
ในอนาคตที่จังหวัดอะไรคะเดี๋ยวเผื่อ
ขอนแก่นนะฮะ
ถ้าพี่บิ๊กมีความฝันนะแล้วเราคิดว่าความฝันของพี่บิ๊กมันสามารถเป็นไปได้แต่วันนี้พี่บิ๊กอาจจะต้องกำหนด
อืม
goal คือระยะเวลา พี่บิ๊กคิดว่าจะทำมันภายในกี่ปี
อืม
แล้วพี่บิ๊กคิดว่าในระหว่างนั้นนะพี่บิ๊กต้อง เอ่อเคลียร์ expense ของเราอะหมดเมื่อไหร่แล้วหลังจากนั้นเราต้องเก็บเงินอะ
อืม
อีกเท่าไหร่
อืม
แล้วหลังจากนั้นพี่บิ๊กก็ต้องไปคิดด้วยค่ะว่าแล้วถ้าเราไปทำร้านกาแฟแล้วเกิดมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด
อืม
แล้วพี่บิ๊กจะมีแผนสองแผนสาม
อืม
จัดการมันยังไงแล้วจะมีเงินสำรองไว้ยังไงอันนี้แตนก็อยากให้พี่บิ๊กอะลองกลับไป
อืม
ไป plan
อ่าฮะได้
แต่ถ้าเกิดเอ้ยมีอะไรที่แบบ อ่าอันนี้ก็มาคุยกัน
ได้ครับ
อันนี้ปลอมค่ะไม่ไม่อันนี้พูดจริงๆอันนี้ก็แค่แบบอยากให้ให้ไอเดียตรงนี้แล้วก็
อืม
อยากให้ความฝันจริงๆ
ได้ครับ
จบใช่ไหมจบไปแล้ว
จบแล้วเหรอ
อี พี นี้
ขอบคุณครับ
เลย
เป็นฟรีแลนซ์มาโหถ้าตีก็ประมาณสิบปีครับผมถ่ายภาพมาตลอดและแค่แบบความรู้สึกแค่ว่าการถ่ายภาพเนี่ยคนเขายิ้มให้เรา
ทำไมถึงออกจากโซนนั้นกลับมาอยู่ในโซนที่ต้องมีกรอบ
เป็นเรื่องเงินด้วยที่แบบว่า
เรื่องเงินทอง
ความคงที่ความความความมั่นคงและความแบบว่าอ่า
ความมั่นคงระหว่าง งานประจำกับฟรีแลนซ์
อ่ากับฟรีแลนซ์ไม่ว่าทุกวันทุกวันเราต้องแข่งกับตัวเองตลอดหนึ่งเราจะสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆให้มันได้ไหมใช่เราต้องสร้างสรรค์ผลงานต้องให้มันดีกว่าเดิม
อืม อยู่ Eden Color มาโปรเจกต์ไหนที่ไอซ์แบบภูมิใจที่สุดเลยอะ คิดนาน
ผลงานมันเยอะอะ
ไม่มีเลยมันเยอะ
งานเยอะ
เมื่อก่อนให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ครับ
เรื่องไหนดีกว่าพี่ขอขอขอผมให้แปดถึงเก้าได้เลยพี่
อ่ะแล้วแต่มึงเลยอะ เมื่อก่อนได้เก้าเลยเหรอครับ
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้ไงตอนนี้ก็ก็คือถ้าเปรียบเทียบไงพี่
Tanie Talk.